ป้าแพทสวัสดีค่ะนะ ก็วันนี้นะคะแพทจะมาพูดถึงเรื่องฮีโร่ฟรีประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก เดือน หก สองห้าหกศูนย์ นะ ก็เราจะเล่นฟรีตั้งแต่วันจันทร์นี้จนถึงนู่นแหละวันอาทิตย์นู่นแหละก็เล่นฟรีเลยนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าเล่นฟรีเนี่ยแพทมาพูดถึงการเลือกเซิร์ฟนะคะว่า อ่ะเราจะเลือกเซิร์ฟเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นยังไงนะ ก็ตอนนี้แพทนะคะที่เล่นอยู่แพทเล่นเซิร์ฟ เจ็ดสิบเก้า นะ ถ้าเพื่อนอยากเปลี่ยนมาเพื่อนๆก็กดตรงนี้เลยนี่ อ่ะแล้วก็เลือกได้เลยเห็นไหมหนึ่งถึงสิบ ยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยก็แล้วก็ว่าไปนะคะ ก็แพทเจ็ดสิบเก้าก็กดนี่เจ็ดสิบถึงแปดสิบแล้วก็เลือกมาเจ็ดสิบเก้านะคะ ก็กด เริ่มเกมเลย ก็นะคะเราจะมาเล่นตัวฟรี ก็ตัวฟรีสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้างนะ ดูยังไงนะคะ แพทก็ขี้เกียจไปรอเข้ากับเขา แพทก็เข้ามาที่ Battle เลยแล้วก็ ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่สิ เราต้องเข้ามาที่สร้างห้องหรือเปล่าวะ สร้างห้องอยู่ไหนอะ จำไม่ได้แล้วอะ ประมาณอ่ะอันนี้แหละ จำไม่ผิดนี่ไง คอมพิวเตอร์นี่ไง โอเค กดเข้าไปเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่แบบนี้เลย นะคะ ตัวฟรีในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าตัวไหนเป็นตัวฟรีมันจะมีขีดค่าคาดแบบหัวแบบนี้นะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็น
生存还是死亡，
มาเกงกะนะคะ ก็คือพิษนะคะ
这是个问题。
ชอบหุ่นแบบนี้มากเลยอะ <laughs> นะคะ ตัวพิษนะ แล้วตัวต่อมาก็จะเป็นตัว วีร่านะคะ อืม วีร่าก็คือจิ้งจอกนี่แหละ ตัวนี้นะคะ ก็เข้ามาเล่นนะ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ก็วีร่ากับตัวพิษนั่นนะไม่ไม่ไม่ต่างกันมากนะคะ กับ rov อะเนาะ แล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นเวนเฮลซิงนะคะ อ่า นี่หล่อมากเลยนะคะ อ่ะ นี่ตัวนี้เลยที่แพทชอบมากนะ ตัวซากุระนะคะ นี่ถ้าใครอยากเล่นซากุระนะคะ ลองมาเล่นดูเนาะ ตัวซากุระนะคะ เปิดให้เล่นจนถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็อีกเจ็ดวันนะคะ เล่นไปเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวแพทขอแก้ skill จากคลิปที่แล้วนะคะ อ่า ไอตัวนี้น่ะ ไอตัว passive ของมันเนี่ย เหมือนจะ เมื่อเราใช้ skill เนี่ย โดนศัตรูทุกสามครั้งเราจะครั้งที่สี่อ่ะ จะเป็น จะเป็น skill อ่ะ damage เสริมอะค่ะ และ damage เสริมเนี่ย ตัวที่อยู่ใกล้ตัวที่ติดติดสามดาวแบบเนี้ย เหมือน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 ในรูปนี้ค่ะ ในติดสามดาวติดสามใบที่หัวเนี่ย ก็จะถ้าอยู่ใกล้นะ ตัวที่อยู่ใกล้ก็จะโดน damage ที่เป็น damage เสริมขึ้นมาเหมือนกันนะคะ อ่ะแล้วก็ skill นี้ก็พูดถึงแล้วนะ แล้วก็ skill สองนะคะ skill สองเนี่ยจะ warp ไป ที่เรากำหนดนะคะ แล้ว ก็ระหว่าง warp เนี่ยเรา warp ปุ๊บ แล้วตอนมันหยุด warp ใช่ไหม เราจะ เราจะแบบว่า ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะกลีบดอกไม้อะกลีบดอกกุหลาบอะจะพุ่งไปหาศัตรูนะคะสามกลีบนี่แหละแล้วก็จะทำให้ศัตรู slow ด้วยนะคะก็เหมือน warp ไปแล้วก็หยุดหยุดปุ๊บแล้วดอกไม้ก็ไม่หยุดไงมันก็ปลิวหาศัตรูอะค่ะเออประมาณสามดอกแล้วก็ทำให้ศัตรูติด slow นะคะ ก็ตามนั้นแหละค่ะ ประมาณนั้นแล้วรู้สึกว่าอ่าเมื่อ เขาเรียกว่าเมื่อ เมื่อดอกไม้มันถูกศัตรูแล้วอ่ะ cooldown เราก็จะลดลงนะคะประมาณสี่วินั่นแหละ เห็นไหมคะปกติสมมติว่า cooldown เราเวลหนึ่งเนี่ย cooldown สิบวิใช่ไหมเมื่อเรา warp ไปแล้วไอ้กลีบดอกเรากลีบดอกที่เรา warp ไปอ่ะโดนศัตรูด้วยอ่ะ cooldown ระยะเวลา cooldown เราจะลดลงนะคะประมาณสี่วินี่แหละเหมือนเป็นเลขสี่เห็นไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยมั้งนะคะมั้งนะก็ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ulti ก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็สร้างความเสียหายนะคะไม่ต่อเนื่องหรือว่าต่อเนื่องก็ไม่ทราบนะบางทีมันก็ต่อเนื่องบางทีมันก็ไม่ต่อเนื่องนะคะความสายเวทนะก็เพื่อนๆก็ลองมาเล่นดูนะคะตัวนี้เล่นฟรีนะก็ไปตัวถัดไปเลยดีกว่า นี่ตัวถัดไปนี่เห็นไหมคะตัวในตำนานของเราที่เราเล่นแล้วเราเจอตัวบ่อยก็คือลุงเลี้ยงวัว <laughs> ลุงเลี้ยงวัวของเรานั่นเองนะคะ ใครอยากเล่นก็มาเล่นนะคะลุงเลี้ยงวัวก็ skill หนึ่งเนี่ย ก็เป็น skill ดึงศัตรูเข้ามาหาเรานะ skill สองก็จะเหมือนจะเพิ่มความเร็วนะคะแล้วก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเหมือนเพิ่มความเร็วเหมือนสร้างเกราะให้นิดนึงด้วยนะแล้ว passive skill เนี่ยเมื่อลุงตีครบห้าครั้งนะลุงจะ สามารถสร้างอ่ะ ตีครบห้าครั้งแล้วก็จะอยู่ในโหมดโมโหแล้วอยู่ในโหมดโมโหทุกครั้งที่ต่อที่ตีอ่ะ เมื่ออยู่ในโหมดโมโหนะทุกครั้งที่ตีอ่ะก็จะเพิ่ม damage เสริมขึ้นมาด้วยนะหกสิบบวกกับความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็บวกเข้าไปนั่นแหละนะคะ ulti ลุงเนี่ยจริงๆแพทคิดว่าจะเป็น ulti แบบล็อกเป้าอะค่ะจริงๆไม่ใช่นะคะ ulti ของลุงเนี่ยเราต้องเล็งนะคะเราต้องเล็งตำแหน่งว่าจะให้ลุงมันไปปักเลี้ยงวัวใครที่ไหนนะคะต้องปักให้มันตรงตรงคนตรงศัตรูด้วยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะคือแพทพลาดมากนึกว่ามันจะเป็นแบบล็อกเป้าไปไปพุ่งแล้วก็พุ่งไปเสียบหัวแล้วก็เลี้ยงเลยอะไม่ใช่นะคะก็คือ ulti ของลุงเนี่ยต้องต้องเล็งเป้าอะค่ะเออต้องเล็งให้โดนนะคะมันถึงจะถึงจะเลี้ยงได้นะคะถึงจะผูกศัตรูได้นะตัวต่อมาก็จะเป็นตัวอ่าตัววัวนะคะ ตัววัวที่มี ulti กระทืบเท้าอะแหละเออนั่นแหละนะ ก็ตัวมันนี่นะคะนี่ไวโอเลตนะคะไวโอเลตก็เปิดเป็นตัวฟรีนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนาะ แล้วก็นี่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 ยังมีนี่
走过最长的路。
ไอตัวตายเกิดนะคะก็ซึ่งไม่รู้มันเออนั่นแหละเขาเรียกว่าตัวตายเกิดนั่นแหละค่ะอืมนะคะอยากลองเล่นดูก็มาเล่นดูนะคะ skill แรกก็จะเป็นเหมือนตั้งเวลาระเบิดตัวเองนะคะสร้างเกราะให้ตัวเองสร้างเวลาแล้วก็ระเบิดนะคะ skill ที่สองก็จะดึงตัวเองเข้าไปนะคะก็เมื่อเราใช้เนี่ย combo ที่ใช้ก็คืออ่าใช้ skill หนึ่งก่อนตั้งระเบิดแล้วระเบิดมันที่มันมันมีเวลาใกล้จะระเบิดแล้วเราค่อยกด skill สองเพื่อดึงเราตัวเราเข้าไปหาศัตรู แล้วระเบิดมันถึงจะปึ้มศัตรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ulti ก็ ulti ก็เปิดตอนใกล้ตายแล้วประมาณเนี้ยเนาะอืมถ้าจะไม่ผิดนะ อ่ะตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะแพทไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะ แต่แพทขอตั้งชื่อมันว่าตัว ฟีนิกซ์นกอมตะนะคะก็คือตัวนกฟีนิกซ์นั่นแหละนะ เพราะว่า passive ของนางเนี่ย เมื่อนางตายแล้วอ่ะนางจะไม่ไปกลับไปที่ฐานนะ นางจะตายแล้วนางก็จะเป็นวิญญาณอยู่เป็นร่างอมตะอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ และสามารถบินไปไหนก็ได้นะคะ นี่คือ passive ของเขานะ แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ย skill หนึ่งจะเป็นพุ่งไปแล้วก็สร้างโล่ไปด้วย พุ่งไปศัตรูสร้างความเสียหายแล้วก็สร้างโล่ให้ตัวเองนะคะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งวิ สร้างโล่หนึ่งวิ เออ skill สองเนี่ย skill สองจะคล้ายกับ จะคล้ายกับ skill วูคองวอกหมอคง ลิงนะคะสามเออเอาชื่อไหนชื่อหนึ่งแหละเอาไปเลยเถอะนะคะ จะไปกดใช้ skill เหมือนพุ่งไปแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะ warp มาตีตีศัตรูอะค่ะ ที่อยู่ในระยะตีอะค่ะ นั่นแหละค่ะ skill คล้ายๆลิงนะคะคล้ายๆกัน ulti เนี่ยแพทยังไม่มั่นใจนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือจะเพิ่มโล่ให้ตัวเอง หนึ่งจุดห้า วินาที เนาะแต่ damage ก็คือไม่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 มั่นใจค่ะ damage อาจจะเป็นเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยประมาณนี้ค่ะ เนาะก็ หมดแล้วนะคะสำหรับตัวฟรีในสัปดาห์นี้นะคะ ตัวฟรีในสัปดาห์นี้จะมีหนึ่งตัวสองตัวสาม สองตัวสามตัวสี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัวแปดตัว เก้าตัวนะคะ ก็ ตัวฟรีในสัปดาห์นี้มีเก้าตัวนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่สมัครใหม่เล่นใหม่นะ ก็ จัดเต็มจัดหนักกันเลย เข้ามาจัดเต็มจัดหนักกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ มีการอัปเดตมีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าแพทจะเอาอะไรไว้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แพทด้วยนะ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เหมือนคลิปแบบนี้นะคะ สาระจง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 ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
君だったら君だったら今ここにいるのが君。